หาเก็บผักเก็บหญ้าก่อน โอ้
คือแม่นะฮะ
แม่น้องแตนท่านละกินข้าวยาพี่น้องเอ้ยมีพระธุดงค์พระธุดงค์นะ ทักทายสำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อแล้วก็ทักทายสำบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กาแม่น้องแตนกาได้ออกมาหากินตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะกะไม่ได้มาผู้เดียวนะมากับบ่เงินพร้อมด้วยกับกระตาหมานพี่น้องเอ้ยหมานแท้มันว้าหมานจนมันหาดพี่น้องเอ้ยก็ได้มาหาดอกกระเจียวแถวโคกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะจากเช้าวิเช้านาก็ไม่ได้ช่วยพี่น้องเอ้ยก็สิได้ไปก็เนาะเพราะว่าย่ามมันสายนะเพราะว่าสายแล้วมันแดดมันร้อนเพราะว่าเมื่อวานนี้นะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกหาบ่ได้หลายนะ เพอดินมันซุ้มพี่น้องเอ้ยก็สิได้ไปก็เนาะก่อนไปกะขอขอบมกขอบเจอหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแตนเนาะผู้เลิกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแตนเด้อพอได้มีกำลังใจอีคลิปต่อไปในพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยก็สิได้เลาะหากินตามโคกนี่ก็พี่น้องเอ้ยว่าสิได้พุ่นเนาะเพราะว่าดินมันก็เมื่อวานนี้เนาะผมอยู่บ้านน่ะแห้งพี่น้องมาฮอดโคกเพิ่นมามีผลนี่นะ เดี๋ยวค่อยสิเลาะเบิ่งก่อนว่าสิได้บอนดอกกระเจียวมันนี่พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปมาก็เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังกัน ผลขึ้น จากที่ดินนะ เมื่อวานนี้นะอยู่บ้านนะผลแห้งบัดมาพี่ไม่มีผลเนาะดินมีชุ่มเนาะมึงเงิน
ตกเลย
ผลมีโต๊ะบนโคกนะ เอาเสียมไงเอาพี่น้องเอ้ย ดอกเล็กแห้งหมานคอยได้นะที่เลิกอันเจ้ามึงเงิน นี่เอามึงเงินได้เติม
สบายดีสองดอก
สองดอก
ยามเช้าๆหน้าก็ยังไม่ช่วยเลย ตื่นตอนนั้นจังเป็นยังคุยไปตามโปงเลย
คอยปลูกเป็นตึกแต่เสานี่พี่น้องเอ้ย
ตื่นมาตาบอกแก
นั่นกระดอกกำลังพ้นขี้ดินขึ้นเนาะ เพราะว่าผลลูกลายนี่กระดอกกระเจียวกระลายด้วยพี่น้องเอ้ย อันนี้ค่ะผล มีแห้งเพราะเริ่มเมื่อวานนี่ก็ อยู่บ้านในแห้งเต็มได้ นี่ดอกนี้ก็ป้าดแต่พี่น้องเอ้ย กำลังพ้นตะขึ้น ขี้ดินเนาะ เพราะว่าอยากกินนะดอกซ้ำนี้พี่น้องเอ้ยยังแซ่บนี่ ดอกอันใหญ่หลายก็มันไปแซ่บอันซ้ำนี้พอดีแซ่บกับตุ้ยเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอาสีมันคุดเอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันดินมันแข็งนะเราจะเอามีดแทงแทงลงไปก็ไม่ได้ ต้องไงขึ้นพี่น้องเอ้ย นี่ เพราะว่าเงามันยังระปงขึ้นมาอีกแล้ว งามมีน้ำเงิน
สามดอก
สามดอก
สามกดเท้า
เดือนเสมมาดวงเดียวพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ถือมาสองดวงนะ ไม่ต้องค่อยนะถือมีดมา แต่เอาถือมีดมาหนังไงไม่ได้เนาะ
ดินแข็ง
ดินมันแข็งพี่น้องเอ้ย ดอกนี้ก็พี่น้องเอ้ย กำลังงามเลย
ขุดเอา
คุดเอาพี่น้องเอ้ย นี่ถ้าบ่คุดกะมันบ่ได้อัน ตัวนี้ก็พ้น ขี้ดินขึ้นอยู่ นี่
ดอกหวาน
ดอกหวาน นี่ ดอกกระเจียวมันพ้นเยอะนะมึง
ดินแข็งแรง
ว่ามันมีชุบมานะ
ต้องแห้งจักชั่วโมงนึงแห้งปีก็ได้หากินได้แล้ว
อันดินมันชุ่มกว่า
ไอ้สามบาทซับลงลงกี่ทีเดียว
ถ้าดินมันชุ่มนี่มันจะอ่อนหลายดอกกระเจียวเลย นี่ ดอกเทาแล้วเนาะ มงเงินน่ะมีเห็นพี่น้องเอ้ย เพราะอัน กำลังผลเขาเนาะ ซับดี พอดีแซ่บซ้ำนี้นะ ดอกนี้ก็พี่น้องเอ้ย อันซ้ำนี้เนี่ยด้ามดีบ่เห็นมันพี่น้องหาอะไรหล่อแล้วยังเห็นซ้ำนี้เลยเพราะกำลังผลเขาเนาะ
อีก
เหลือเบิ่งคักๆพี่น้องเอ้ยยังเห็นนะ เจ้าคูดเผื่อว่าเงินนะ
เบา
คูดเบ้า เขาบอกเจ้าอันคูดบึงเลย
คงแล้ว
คุกนะ ตื้อนี่เนาะ มีว่ามันแก่นะ
เรียกมัน
คือบ่มี
อืม
บ่มี
อืม
นั่นก็ แก่ละ
อืม
ปลาตัวกุกกุกลุด
แข็งแล้วเนาะ
แข็งละ เพราะว่าสิแก่ละ
แข็ง
อืม
เก๋เลย
นี่ แก่แล้วพี่น้องเอ้ย
นี่สับพอ
เอาก็สับผมโลด เอามือเฮอบาน้อยดินแก่กะ นี่ มีสามตัว ดอกนี้งามๆพี่น้องเอ้ย
อืม
ตัวนี้พ้น ขึ้นอยู่พี่น้องเสียงรถจักรเข้ามาบ่นะ เสียงรถจักรเข้ามาหาพี่น้องเอ้ย ไงขึ้นคักแหน่เหมือนกันนะ
พูดเอาไหม
นี่ มันก็ไปไหวอยู่พี่น้อง สีชมพู นี่ นี่ดอกกระเจียวแดงพี่น้องเพราะว่าอันดอกกระเจียวขาวแล้วมันเริ่มจะจะออกอะไร มีแต่ดอกกระเจียวแดงออกแบบนี้นะ
ชอบชอบกัน
สองอันซ้อนกันบ่ เออ
อืม
ดอกนี้งามกว่าพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวขาว ดอกนี้ค่ะ สองดอกยิ่งเดียว ว่าสิ่งปะเขาหาอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มอยู่พี่น้องเอ้ยดอกกระเจียว นี่ดอกนี้งามอะไรนะ ดอกนี้ก็ผล กำลังผลขึ้น ดอกพอดีแซ่บสำนี้นะตามได้เอาดอกสำนี้พี่น้องเอ้ยขันเว้าได้นะนะ นี่ ปลาตัวพี่น้องเอ้ยดอกนี้นะอ้อทกอ้อหญ้าอะไรอ้ออยู่เงาไหมพี่น้องเอ้ย
คุณดูก่อนคุณได้ไหม
มันลักลีอยู่บ่
อืม
มองกัน
ตรงนี้อยู่อิตาคนอยู่อ่ะ
นี่ ลักลีอยู่กะยังมีวิทย์อยู่ได้พี่น้องเอ้ยยังมีวิทย์คนเอาอยู่ได้นี่ ดอกนี้ก็อยู่อันมองอัน โคนไม้นี่พี่น้องเอ้ย ปลาตัวดอกนี้งามเลย นี่ แม่น้องแตนคอยเบิ่งสีขาวๆใช่ไหมน้องเอ้ย ปลาตัวเห็ดขาวออกบ่อยนะเห็ดขาวกระแดงพี่น้องเอ้ย นี่ ปิดเอาก็ ฝนตกห้ามมันก็อ่อนแล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็ไม่ได้แห้งไปเลยพอตกแห้งๆนะพอได้กินเห็ดกินหอนพี่น้องเอ้ยพอได้หาดอกกระเจียวกระจอกนี่เห็ดขาว อันนี้เป็นเห็ดเปาะ อ๋ออยู่หอนมะม่วงเห็ดเปาะนี่เนาะ นี่ งามเห็ดเปาะก็กำลังอ้อพี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่งเก็บผักก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะ มเงินอยู่พูเพราะว่าแดดก็เริ่มออกละข้าวก็เริ่มเยอะแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสายๆเนี่ยละ เดี๋ยวเราหาเบิ่งเก็บผักกะหาเลาะ เลาะเบิ่งดอกกระเจียวเลาะมือพี่น้องเอ้ยวันนี้นะ ออกมานี่เห็นผักกุยอนเก็บผักกุยอนกับพี่น้องเอ้ย นี่ หาเก็บผักเก็บหญ้าก่อน ผักโมงพี่น้องเอ้ย เก็บผักโมงแถวนี้ก่อน แถวเข้มพายเขาเจ้านี่ ผักโมงเริ่ม ผลเริ่มเอาไปเอาไปหมด นี่เพราะว่ามันทะละป่งมากพี่น้องเอ้ย เจ้าได้เพอหมอเงิน
มอง
ได้ผักโมง
มอง
หมอเงินนะมีจักผักโมงพี่น้องเอ้ยอันนี้เนี่ยมันเป็นผักโมงหุ่นหมอเงินเอ้ย
กินไม่ได้
กินกินได้อยู่ฮะมันไปแซ่บคือผักโมงเริ่มได้ บ่เอาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันเฮาบ่ายกะหูจักด้วยผักโมงเริ่มอะ หาเลาะเบิ่งเก็บผักเนาะพี่น้องเอ้ย ผักเนาะผักกันขี้ชมขี้ขมอะผักขี้แวน เจอแต่ผักอัน หัวย้อนผักโบราพาพี่น้องเอ้ย อยู่ผายเขาเจ้าอันนี้พี่น้องเอ้ย หลายเนาะผักคุยอนเนี่ยเนาะ ว่า
โอ้ฟาดไปห้อง
หาหาวิชามอยู่พุ่นอยู่พุ่นน่ะเป็นป่าอยู่อันนี้แบบเป็นกระยกกระย่างหาโจ้เนาะ ยอดงาม แต่ยอดงามๆเถอะพี่น้องเอ้ย ขึ้นมานี่เห็น ผักโมงป่าผักโมงพี่น้องเอ้ยหลายเลยเอาป่าดีพ่อพร้อม ผักโมงเริ่มพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ตัวเริ่มนะเฮาบายกับสีมันหมอนพี่น้องเอ้ย ตัวเริ่มบีเริ่มนะเฮาบายกับสีซ่าซ่า สีอ่อนๆเป็นขน งามมันยอดโจ้เนี่ย เพราะมันสูงมองนี้เนาะ แค่นำ ตัวนี้คือขนเนาะตัวนี้ตัวนี้ เรื่องขนต่างเดียวเนาะ กินได้คือเดียวทำมาแซ่บนะ เพราะว่าอันในพักโมงนี่แหละมีป้าลุงผู้หนึงพี่น้องเอ้ยจะได้ในมันนะนะ แต่ว่ามันถ้าละเป็นพี่น้องเอ้ยโหละตกยามผลนะมันเป็นมากมันนะ แม่น้องแตนสิเอาเฮ้อนะ พวกโมงกับป้าเดียวพ่อพ่อพี่น้องเอ้ย ว่ามันหลายนั่นนี่ ปลาใหญ่ มันเป็นปลาใหญ่ก็เลยพ่อนะ นี่ ได้กลับมาเยอะนึงละ เจ้าเอาพอเงิน
มะพร้าวโคก
เอาพร้าวโคก เอาชิเดอร์พร้าวโคก
นี่นะมะพร้าวโคก
ค่อยว่า เบอร์วายโคกแล้วโมเมนต์ไปใช่เงิน
พร้าวโคก
พร้าวโคก กินให้เป็นเด้อนะ
คือกินมะพร้าวเขาเลยล่ะ
คือกินมะพร้าวป่ะ
เนี่ยนี่คือกินมะพร้าว ข้าวยังน้อยเลี้ยงควายหาลกกิน
แซ่บบ่
เซฟได้หวาน
บ่
มันมัน
เอากินเบิ่งเฮ้ออันพี่น้องเบิ่งดู
อืม แค่ กินข้าวยัง
เมา เมาแล้วเขาไม่อองเจ้าเบอร์เลย
เมา มันเมาค่อยเมาแต่ยังน้อยพู
อะไร
มันเป็นพอน้องเตดไปนี่ดอก กินเจ้าอ่ะ
บ่ ค่อยบอกกินก่อน หิวข้าวบ่เงิน
ไม่เอาละ
วันนี้กับพระเดียวหาดอกกระเจียวเลาะมือกับพี่น้องเอ้ย ปลาตัว หยางมาเพราะว่ามือมาน่ะขี่รถไถเข้ามาพี่น้องเอ้ยบัดมือนี่ก็สิได้หยางมือนะ วันนี้ก็สิได้มาเยี่ยมเบิ่งกระตาผักก็พี่น้องเอ้ย ผักก็ได้หลายตึบ ดอกกระเจียวก็อยู่รูปผู้พี่น้องเอ้ยทั้งเฮ็ดทั้งเผือนะได้หลายตึบ เดี๋ยวค่อยก็สิได้พาเดี๋ยวมือก่อน วันนี้ก็หาดอกกระเจียวเก็บผักก็ได้พอแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกับอันบ่เงินกับพอเดี๋ยวสิได้ย่างมือก่อนเพราะว่ามามื้อเสาร์นี่นะเขา มีเห็นรถไถนะพอเดี๋ยวขี่รถไถเขามาพี่น้องเอ้ยขอขี่รถเขานะ วันนี้ก็พอเดี๋ยวสิได้ย่างมือก็ถ้าเมื่อนำทางก็ถ้าเห็นรถสายทางก็พอเดี๋ยวขึ้นพี่น้องเอ้ยถ้าบ่เห็นก็สิได้ย่างมือฮอดเทินเลยเดี๋ยวค่อยก็สิได้มือก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามือมาบ่เงินเพิ่นน่ะบ่ได้ขับรถไถมานะเพราะว่ามาสองคนนึงเดี๋ยวค่อยก็สิได้มือก็เนาะ กะเมื่อพ่อพอแม่น้องแตนอยู่เพิ่มพุ่นละพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะ ว่าตอนนี้ก็อยากกินข้าวกินน้ำแล้วสายแล้วพี่น้องเอ้ยประมาณแปดโมงนี่ละเดี๋ยวค่อยป้าตัวพี่น้องเอ้ยพอเดี๋ยวย่างมานี่นะเห็น มากินมากินโคกนะ ตุ้ยเอาบ่เงิน ไม่ได้อันขึ้นเอาบ่
ขึ้นได้นาน
ขึ้นไม่ได้ แดงๆอยู่ มองเงินเป็นตุ้ยคอยเป็นคนเก็บ หน่วยสุกหน่วยดิบหน่วยเครื่องเอาไปหมดเลย หวานนะ หน่วยดิบก็เอามากินเมง นี่ หลายๆหน่วยตัวพี่น้อง ปลาตัวหน่วยใหญ่ๆถึงมาแถวนี้นะมัน หน่วยดิบหน่วยเครื่องหน่วยสุกเอาไปหมดเลย
พูด เทียบก็มากิน ดง
แซ่บกว่าบ่
ทุกนี้พลาดเลย
นี่ได้หลายเติบ ได้หลายเติบเนาะ เสื้อถุงเสื้อนะ ดิบคือ อันนี้ดิบก็เมื่อกินส้มเนาะกินไม่ แซ่บเมื่ออันกินโคกนะ บ่สิกินให้เบิ่ง อืม ที่ท่าละพันแห้งเนาะกินก่อน อืม
เล่นน้ำลายเตะกันแล้ว
หวาน เรื่องข้าว อืม ครับ อันนี้ก็ได้ฮอตเฮิร์แล้วพี่น้องเอ้ย จะได้อันถอผักก่อน ผักก็งามไหมเอามาเงิน โอ้
ครบ
เครื่องครบ ถอแล้วเต็มกระสอบเยอะพี่น้องเอ้ย
คือแม่ได้ห้าชีพแม่บอกว่าเฮ้ยคือว่า
ดอกนี่ ดอกนี้ท้องตุ้ยอีกเลยพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่ดอกโจ้เลยอืม
อันนี้งามนะ
งาม
ยมมันแม่มันทะเลปลูทำนะคุดเอานี่นะ
กำลังผลนะงามงามอือ ปลูอยู่ได้เห็นปลายมัน อืม แต่พี่น้องเอ้ยอันนี้ ดอกกระเจียวขาวนะไม่ได้ได้ดอกเดียวได้แต่ดอกกระเจียวแดงมันนี่นะ
เพิ่มเลยที่มันยังอดจะจิ๋วให้เราก็จิ๋วนี่เนาะ
โยกับฝนตกแห้งเลยอ้อเลย เม็ดพื้นมันจะออกได้นะ เนาะ
ดินดี
<laughs> ดินก็แรกเลยเมื่อยหาก
ขุดสามบ้านมันลงกว่ามันขุดมันพลังหินนะ
ดอกกระเจียวก็ได้อันใส่ปีมาแล้วนะ ได้บลายไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่ได้ประมาณนี้ สำนีการนึ่งเท่าเดียวก็พักพี่น้องเอ้ย พักก็นึ่งมาหมดแล้วพอมันหลายเกิดนะ นึ่งพักโมงนี่ทั้งหลาย ซื้อกระสามนี่ เอาไปล้างก่อน ย้อนก็นึ่งบ่หลายนะนึ่งบ่หมดพี่น้องเอ้ย ยังมาเหลือมุ้ยนะ ล้างก่อน ล้างผักโขยอนนี่ลงก่อน เอาผักโขยอนลงก่อนแล้วดอกกระเจียวลงก่อนมึง
ปกติแล้วก็พักอันอื่นก็บ่เอามา
มึงเอาดอกกระเจียวลงก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ บอลน้อยก็ของเงิน ล้างลายน้ำก่อน ถ้าดอกกระเจียวนี่เราล้างลายน้ำเติมได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมีขี้ดินนะ มันพ้นขึ้นแต่ขี้ดิน มองเงินว่าเอาดอกกระเจียวลงก่อน เฮ็ดกระสองดอกสามดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอันเปาะก็เฮ็ดขาวนะ
ปั้นน้อยนะ
ปลาตัวเต็มหม้อพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้มาค้างโบยขึ้นก่อนเพราะว่าบ่เงินเพิ่นอันค้างหม้อนึงขึ้นไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้มาเบิ่งโมยก่อนพี่น้องเอ้ยบ่เงินเฮ็ดกินพอต่อบ่เงิน
ต้มปลาตัวนึง
ต้มปลา ว่าอันนึ่งผักสุกหรือยังนะ อืมสุกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยสิได้ปรุงเลยนะ ก็ก็ก็ฮ้อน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  ปลาตัวพี่น้องเอ้ย ปรุงแล้วเรียบร้อยทอดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าเงินเพิ่นต้มปลาก่อนไปนี่กะ ได้ปลากินหญ้าตัวนึงพี่น้องเอ้ย อันลุงเพิ่นเอามานะลุงขาวอายแม่น้องแตนพี่น้องเอ้ย ซอเก็ตไปก่อนพี่น้องเอ้ย ไปซอเก็ตน้ำมันกินหญ้าเนาะค้าข้าวพี่น้องเอ้ยซอเก็ตปลาเอานะ ขี้ปลาก็ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้เอามาซื้อหม้อก่อน อืม มองเงินเพิ่นเสริมอัน แม่เป้งมันส้มนะแม่เป้งมันส้ม ต่อย ได้หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เว้นเอามาซื้อต้มปลานะ หม้อต้มปลาก็ได้สุกแล้วพี่น้องเอ้ย มองเงินเพิ่นนั้นอย่าป่งละเพราะว่าอย่ากินข้าวแล้วตอนนี้นะสายๆแล้วพี่น้องเอ้ยเก้าโมงแล้วตอนนี้นะมาฮอดเท่าแล้วพอดีแปดโมง เพิ่นฮอดเก้าโมงแล้วกะ เดี๋ยวสิได้ปรุงเลยนะ ปรุงลงแล้วแล้วสิได้ตักเลย แจ่วตำแล้วแล้วมั้ง
นั่นล่ะ
มันตำแจ่วแล้วล่ะป้าตัวส่งเลยสีส้มๆนะ บัดนี้ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยกะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวเช้านะแม่งแต่นะปั้นข้าวเช้าได้อพี่น้องเอ้ยวันนี้นะไม่ได้ปั้นข้าวเทงนะ นี่ ปลากับบ่เงินเพิ่นไม่ได้ป่นพี่น้องเอ้ยแจ่วก็ตำแล้วเรียบร้อย กินกับหนึ่งผัก ปลาตัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แนวกินหลายขนาดเราบ่เงินเพิ่นนี่บ่เงินละในเงินเพิ่นเอามากินนี่พี่น้องเอ้ยทอดปลาหม้อหน่อไม้นะเต็มกระโตก
มันขี้ร้ายก็เลยมีเอาลงลงวัดบ้าน
บัว
ทีนี้เราคือ
อีนายมากี่ข้าวนำ อีเมะจะไปทั้งเรือไปไหว้พระพี่น้องเออมื้อนี้เป็นวันศีลนะ ไปพระไหว้เจ้า
คือเห็นน้อย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นะ
แก้วกับอร่อยอืม
เพื่อจะมาขาย
มันไปได้ มันไปได้อันอันนั้นเนาะ
หอม ก็สมสักอะไร เรื่องไม่เงินก็
ตักตุย อืม แบบ กระเดือดหรอ
นี่เรื่องบอกไหมนะ
ไปตรงนั้น ลงที่ไหน
ไม่เชื่อแบบ
พอ
เห็นทั้งปี
ขอบคุณพ่อ
พอพูดที่เท่ ว่ามันนิดนึงเรามา ไม่ยก
เด็ดไปดิ
แดดนะ
เลือกมา
สาม สามโมงอันนี้ไหมโอ๊ย โอ๊ยมันทำนะอืมน่าแล้ว
แม่น้องแตนท่านละกินข้าวยาพี่น้องเอ้ยมีพระธุดงค์พระธุดงค์นะ เดินขึ้นไปอยู่อัน บ้านบุ่งนะ
เป็นมันหนึ่ง
แม่ออกอันไม่สี่พี่น้องเอ้ย
ขัดใจ
พอสี่นะ ป้าตัวเยอะๆหลายคนหลายองค์แม่น้องแตนก็โอ้ยชูแม่น้องแตนแบบเด้อ
แรงมือนะ แรงมือเพื่อบัญญัติ
องค์นี้กับพี่น้องเอ้ย อืม รถไถเอาเครื่องน้ำเครื่องในไป
จ้าว่าไปแล้ว วัดว่าดีบ่ร้อยไม่ต้องเขาว่าวัดว่า
วันนี้การกินข้าวเช้าก็ได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้ขอปิดคลิปเลยเนาะคลิปนี้ก็ได้เอาซ้ำนี้พี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพื่อเข้ามาเบิ่งใหม่ๆกันอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์แม่งแต่ในได้พอได้มีกำลังใจที่คลิปต่อไปได้พี่น้องเอ้ย บาละน้อยพลอยวันนี้เพิ่งขึ้นมา พอเดี๋ยวออนเซลเซลอยู่